สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะหาลำโพงดีๆสักตัวหนึ่งนะครับผมก็แนะนำเป็นแม่เหล็ก NEO เลยดีกว่านะครับผมมันจะได้รายละเอียดเสียงที่แบบว่าคมชัดครบถ้วนดีครับผมรายละเอียดเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแม่เหล็ก NEO นะครับผม นะครับ รุ่นนี้เลยฮะแนะนำครับผมสปันซาวนะครับถ้าอยากได้นะครับติดต่อมาที่พี่สุรันเลยนะครับผม เป็นแม่เหล็ก NEO นะครับตัวนี้นะ ใครอยากได้งาน sound สวยๆนะครับงานติดตั้งแบบฝีมือดีๆเทพๆนะครับก็นี่แหละครับผม S2K CAR AUDIO ชลบุรีนะครับผมครับก็เราก็ดูรายละเอียดลำโพงไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันบ้างนะครับว่า ลำโพงตัวใหม่แม่เหล็ก NEO เนี่ยเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนี่รถคันนี้เลยครับผมรถเก๋งนะครับ สวัสดีครับช่างเก่งครับ
ครับ
ครับผม
กำลังเชื่อมบลูทูธอยู่
ขออนุญาตเสียบเลยนะครับขอให้น้องเสียบหน่อยวันนี้เสียบดากเสียบดาก
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวให้พี่เก่งเปิดเพลงให้ฟังนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม คันนี้สปันซาวทั้งคันเลยใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่ครับ
ระบบคร่าวๆเนี่ยมีอะไรบ้างพี่ที่การทำที่วางไปเนี่ยมีดอกอะไรบ้าง
คร่าวๆก็มี จะมีไฮเวลปนมาคู่หนึ่งครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น8 นิ้วไฮเวล
ครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นนีโอ8 นิ้วนีโอ
นี่เป็นแม่เหล็กนีโอ
ใช่แม่เหล็กนีโอที่เราดูเมื่อกี้
ที่ ได้ถ่ายไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ก็เป็น ไฮเวล
ครับไฮเวล
นะครับ แหลมสปันซาว
ใช่ครับแรมสปันซาว
SPF นะครับ SPS สปันซาว splitter ตัวเล็กแล้วก็ตัวนี้
ครับ แล้วก็จะมี sub ตัวหน้า Kevlar
นะครับ ไอ้ sub ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กกี่ชั้นครับพี่
สองชั้นครับ
แม่เหล็ก2ชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม พี่เก่งครับแล้วไอ้ลำโพง sub คู่เนี่ยมันเป็นดอกหน้าเท่าไหร่ครับผม
ดอกหน้าเลยหน้า12ครับ
12ใช่ไหมพี่โอ้แต่ดูตู้มันเล็กๆนะ
ครับ 12 นิ้ว <laughs>
โอ้ถือว่าตีได้แบบ
พื้นที่มันเล็กครับ
เนี้ยบมากเลยผมดูแล้วเล็กๆอย่างเงี้ยดีพี่ผมชอบ มันติดตั้งง่ายดีมันไม่เกะกะไม่เทอะทะ
ครับ
อันนี้ภายในนะก็แอบซิ่งนิดๆนะครับตัวนี้ใช้ DSP เหรอครับพี่
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น DSP นะครับ
คุมชุดหลัง
ไม่ได้ใช้ปีเหรอครับพี่
ไม่ได้ใช้ครับ
ปีไม่ได้ใช้นะตัวนี้ใช้ DSP นะครับคุม เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูว่าเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม เดี๋ยวให้ช่างเก่งเลือกเพลงก่อนสักครู่นึงนะครับ ลองฟังดูครับผม 6.5 นิ้วแล้วก็8 นิ้วนะครับ ลองฟังดูครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับ
เกี่ยวข้าวดอรอแฟนจ้า ความรักเราคงเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเบาสุกเรื่องสีทองอายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลมคอยจ้องมองข้าวใจเขาคงแค้นมีแฟนสุขสมทำกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคุณเสียจังเป็นอย่างบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างพ้นคอยไอ้สาบานเข้ามาจอยๆลงคอยน้ำพ่อดำหน้าแลรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องมายืนซ้ำซอเกี่ยวคอดอรอไอ้กลางทงเกี่ยวข้าวหอมไอ้ก็ยังบ่พอ อยู่บนใด คิดไป พ่อคำคนลือคงเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา
โอเคครับช่างเก่งประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ
ครับผม
ก็ได้ฟังแล้วนะครับไม่มีปี
ไม่มีปีครับคันนี้มี DSP ครับ
เสียง ได้ชัดขนาดนี้เลยโอ้
<laughs> เป็น DSP ของนากาครับ 12 Channel
ครับ DSP ของนากาซ่อนไว้อยู่ในนี้นะครับ
ใช่ครับใต้เบาะ
ใต้เบาะนะครับ โอ้ผมก็นึกว่า
วันนี้คันนี้มาจากราชบุรีพอดีวันอาทิตย์เนี้ยเขาจะไปแข่ง
ครับ
เขามาขอให้จูนให้
วันนี้เอามาเช็คระบบประจูนให้ฮะ
ครับ
ผมก็นึกว่ามีปี
ไม่มี
เสียงมันได้ขนาดนี้เลยอ่ะโอ้เดี๋ยว สุดมากเลยพี่ผมนึกว่ามีปีเนี่ยเอาตรงๆนะทั้งเบสทั้งอะไรกลางออกมาครบมากเลยได้ฟัง
power ค่อนข้างจะแรงครับถ้าใช้
ครับ
DSP
ได้ฟังดูแล้วนะครับแม่เหล็กนีโอเสียงประมาณนี้เลยคมชัด ชัดดีโดยที่ผมฟังดูนะรายละเอียดเนี่ยแค่ไม่มีปียังทำได้ขนาดนี้เลยนะ คมดีฮะชัดดีสมคำล่ำลือครับพี่
ครับผม
สปันซาว S2K CAR AUDIO ชลบุรีครับผม
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะวันนี้สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับขอบคุณช่างเก่งมากเลยที่มารีวิวให้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ